ปิดเบรกกันดีกว่า ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับวันแม่เหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้เป็นคลิปที่ทั้งน่ารักแล้วก็ฮาๆด้วย จะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็หวงของลูกได้หลังมายังนอนแปร
แม่เราก็โอละเฮ ตอบหนุ่มน้อยลงเปไม่หากันแน่ไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ แม่อะไรวะ ไปพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เย่เย่ เติบโตเรามีไข่ เล็กจนใหญ่เล็กจนใหญ่เล็กจนใหญ่
นี่คือเป็นมุมที่น่ารักคือเฟื่องชอบลักษณะเวลาที่เป็นลูกชายอย่างเงี้ยกับคุณแม่นะคะคือจะมานั่ง
อ่า
ซึ้งๆกันมากเกินไปก็แบบ
มันจะมีความเขินอยู่
ใช่จะมีความเขินก็เลยแบบเฮ้ยจริงๆเขาทำด้วยใจด้วยรักนะแต่ก็
ใช่
entertain ซะเลยนะคะ
สายฮาไปเลยละกัน
ค่ะจริงนะคะ นี่คือคลิปเซอร์ไพรส์คุณแม่ของเป็กแล้วก็ปาร์คค่ะ เป็นลูกชายสาย entertain ดีที่เขาเข้าหากันได้ดีนะคะ พี่น้องคู่นี้เขาก็มาไหว้แล้วก็ขอขมาคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ มีพวงมาลัยพร้อมสรรพนะ ร้องเพลงค่าน้ำนมด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำอะไร
ดึงสติหน่อยลูก
ลูกกำลังจะก้มให้แม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
ยัน
มีการ
เออ ข้างหลังก็ทีมแม่ไง
เอาสิ ทีมแม่นะคะ แล้วก็เอาโอบซะหน่อย รักกันโอ้ยแบบนี้น่ารักนะคะ ก็นี่แหละเป็นการร้องเพลงค่าน้ำนมเวอร์ชันใหม่นะคะ ปรับ beat กันสนุกเลยเดียว ใครอยากจะเอาไปทำตามก็น่าจะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ แต่ให้เครดิตด้วยเพลงเวอร์ชันแรกมาจากปาร์คและเป็กนะคะซื้อของขวัญเอาใจชุดใหญ่ด้วยหลังจากคลิปนี้นอกจากพวงมาลัยนะคะ ก็สนุกสนานโยโย่กันไปนะคะทำให้อมยิ้มกับความน่ารักแล้วก็ความสดใสของพี่น้องคู่นี้ด้วย
มีความ entertain ตัวเองอยู่นะสองคนนี้
ใช่ใช่ใช่ นะคะ น่ารัก
น่ารักมาก
เพื่อนได้ทำคลิปบ้างไหม
คิดอยู่เหมือนกันคือจริงๆชอบอะไรอย่างงี้นะชอบเปลี่ยนจังหวะเพลงเป็นของตัวเองแต่ว่าทำแล้วอาจจะ
ลองไหม คล่อมจังหวะหรืออะไร
ลองดู <laughs> คุณอรัชพรคะมีจังหวะในหัวใจค่ะสำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นตัวอย่างนะแต่วันแม่แล้วก็รอกันไปเตรียมของเซอร์ไพรส์คุณแม่กันได้เลยตั้งแต่วันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต้องหวานซึ้งก็ได้ตลกมีความตั้งใจจริงเป็นพอแบบนี้นะคะคุณแม่รับรองยิ้มอิ่มใจกัน